เดี๋ยวเริ่ม
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่ครับผม
ครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึง
ทีมเดี๋ยวทีมงานอนอัว
ทีมงานอ้วนอัว
ไปตามหาเจ้าของช่อดอกไม้ตั้งแต่อยู่ที่หน้าบ้านลุงแล้ว
ครับ อืม
แต่เขาน่าจะไหวตัวทัน
ครับเขาน่าจะไหวตัวทันจริงๆครับ
ก็เลย วิ่งหนีเรา
อ๋อ วิ่งหนีเราเนาะ
วิ่งหนีข้ามภูเลยค่ะข้ามฝั่งเลย
อ่าฮะ
เหมือนจะกลัวแอดทั้งสอง
ครับ <laughs> สงสัย
แต่ว่าเราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค
ครับ
เราตามเขามาถึงที่
ครับ
ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน เราจะตามเขาจนเจอ
อ๋อ
เพราะว่าเขาคือเจ้าของดอกกุหลาบช่อนี้
ครับ
เขาคนนั้นคือใครคะ
เดี๋ยวรออีกประมาณนี้นะครับ จะถึงแล้วฮะ
จะถึงแล้วนะคะ
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
เอ้าไม่ใช่ให้หนูเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หนูใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มาแล้วนะครับ
นะคะ
มาแล้ว เดี๋ยวเราหา อ้วนอัว
ทีมงานอุ่นอัวนะคะ
ทีมงานอ้วนอัว
อ๋อนี่ไงถึงแล้วถึงแล้วนะคะ
ทีมงานอ้วนอัว
นี่ไงเลี้ยวซ้ายไหม
เลี้ยวซ้าย มีรถสวนไหม
ไม่มี และแล้วนะคะนี่นะคะ
เราจะจอดอยู่ตรงนี้แล้วเราจะเดินไป
หนุนโบกมือแล้วหนุนโบกมานีมานีแล้วบอกแล้วโบกเข้าไปพุ่นนะ
ไปพุ่นมันบอก และแล้ว
และแล้วนะคะ
ท่านก็ จะได้เห็น เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยเปลี่ยนชุดแล้ว
กับ สาวน้อยคนนี้
เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราลงไปเราคุยไปเราลงไปกวนแกก่อนแป๊บนึง เออแป๊บนึงแป๊บนึง เอาไม้เซลฟี่ลงไปแล้วกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราต้องไปก่อกวนพี่ต้นอ้อก่อนแป๊บนึง
สวัสดีครับ
พี่เป้าพิมพ์มาหน่อยว่าเป็นใคร
พิเศษเหรอคะ
อืม
ก็
ได้ของพิเศษอะไรบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ เอวันนี้พี่อดิศรกับน้องนุกมาแบบ
ได้ของ ได้ของอะไรพิเศษหรือยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาถึงบ้านเลยนะคะ บุกถึงบ้านต้นอ้อเลย
บุกถึงบ้านเลย
ใช่ บุกบ้านเลยนะคะ ถึงขั้นต้องบุกบ้านกันเลย
ครับ
ก็เอาของเราสองคนก่อนก็คือ
นะฮะ
Happy Birthday นะคะ
อ่า
พี่สาวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็แอบไปเห็น
นะฮะ
พี่ต้นอ้อเนี่ยไปทานเนื้อย่าง
ใช่
อยู่เป็นประจำ แล้วรู้ไหมคะพี่ๆว่าทานกับใคร
อ่า
อ่าทานกับใคร
ทานผู้เดียว
ทานผู้เดียวแล้วก็ไปกินครับแล้วกินเนื้อย่างผู้เดียวแล้วก็ไปครับ
ไปทานเนื้อย่างคนเดียว
เออเหงาแฮงเนาะเหงาแฮง
เออ
เดียว
ว่ามีไผครบเนาะ
บังเอิญหลายครั้งที่ไปเจอพี่นะคะ
อืมใช่
พี่ต้นอ้อ
ไม่มีใครครบเลยอ่ะ ไปเจอพี่อดิศรกับน้องนุกแบบดีใจมากวันนั้นเออเรากินด้วยกันสามคน <laughs> พี่น้อง
เออ เออแถมกินอิ่มก่อนเท่าอีกในเมื่อเปล่าอีก
ก็
อิ่มก่อนเมื่อปะเด้อบัดนี้มือนั้น
เราก็อวยพรให้พี่ต้นอ้อนะคะ วันนี้
อื
อืม
ให้มีแต่
ม
ความสุขความเจริญ
ความสุข
ขอ
นะ
สาธ
ให้กิจุการ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะที่สำคัญคือสุขภาพคืออันดับหนึ่งให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะ
ครับ อืม
อื
คะแล้วก็มีความสุข
ครับ
ม
มากๆนะคะ
ขอบคุณค่
อืม
พี่อดิศรอวยพรให้หน่อย
อวยพร
ะมา
ถ้าอยากให้ต้นอ้อมีตังก็ต้องให้ขายชามาที่พีชได้เยอะๆ
อ
อื
062
ม
ม
0633235012 13 14 นะครับ
อืมพี่อดิศรพูดดีมาก
อุดหนุนกันเยอะๆนะครับถ้าอยากให้ต้นอ้อ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเคล็ดลับ
มีรายได้ ฮะ
ใครอยากได้ยินเสียงพี่ต้นอ้อต้องยิงมาที่ลงท้ายด้วย13
น่
อ๋อใช่
มีเคล็ดลับมีเคล็ดลับ
า
ใครอยากสั่งชาไว้ที่พีชแล้วได้ยินเสียงสวยๆ
เคล็ดลับ เบอร์โทรค่ะเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
0633235013นะครับก็
นี
13
จะได้ยินเสียงเพราะๆ
่
สั่งผ่านช่องอดิศรได้เลยนะคะ
นี้นะฮะ
เดี๋ยวต้นอ้อรับออเดอร์ให้ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
มา
ขอบคุณมากๆเล
เรามี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย
ฮะ
เริ่มแผนปฏิบัติการ
ยังไง
ครับ
พี่ต้นอ้อคะนุกมีอะไรจะถาม
ครับผม
แบบว่าวันนี้คือแบบมีใคร
อือฮึ
มีใครมีร้านดอกไม้ไหนที่มามอบดอกไม้ให้พี่หรือยัง
อืม
ยังค่ะ
มีหนุ่มๆขายขนมจีบหรือยัง
ยังใช่ไหม
ยังนะ
แต่ว่า
ยัง
นุกแอบดูพี่ๆเขาพี่ต้นอ้อนี่คือหลายวันมาแล้วก็คือจะมี
ครับ
FC
อืม
ส่งของพัสดุมาให้แล้ว
อือ
คือนุกก็ดูนุกก็แอบร้องไห้ตาม
อืม
อ
แบบว่าจริ
เหรอ
ื
งนุกไปแอบดูแบบพี่ต้นอ้อร้องไห้แบบอย่างนี้
ม
เอ
เลย
นี่ยังร้องไห้
อ
ร้องไห้ขี้มูกโป่งด้วยแบบ
ตายังบวม
เหรอ
เออตาบวมเลย
ดีใจ
อืม
จริง
เมื่อเช้ายังตำส้มตำอยู่เลยเราไม่ได้กินด้วยอ่ะ
อ
ๆนะคะ
มาไม่ทัน
ื ม
เรามาไม่ทันเนาะมา
อ่า
อืม
วันนี้ยังไม่มีเนาะ
ยังไม่มีเนาะ
ยังค่ะ
ต้องหลับตาค่ะแล้วเราจะเสกนะคะ
โอเค
เออหลับตาก่อนนะครับ
ร้านต้นไม้โอ้ยไม่ใช่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะฮะเดี๋ยวได้
กลัวแป๊ก
ต้นไม้อะไรอ่ะ
กลัวกลัวแป๊กกลัวแป๊ก
กลัวแป๊ก เอาใหม่เอาใหม่
อ่าต้นอ้อหลับตาแต่ว่า FC ไม่ต้อง
อืม หลับตา
หลับตานะคะ
หลับตานะครับ FC ไม่ต้องหลับตา
อือฮึ
ต้องขยับประตูเพราะมันแดดค่ะ
นะฮะ เอามาตรงนี้
อ้อพี่ต้นอ้อต้องหลับตานะคะ
มา
FC ไม่ต้องหลับตานะครับให้ต้น
อือฮึ
พี่ต้นอ้อ
อ้อหลับตาคนเดียว
หลับตาตรงนี้นะคะ
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวเรามีของมาเซอร์ไพรส์นะฮะ นะฮะ
อ
สักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวอืย่าเพิ่งมืนตานะเดี๋ยวเราจะนับให้นะครับ
ม โอเค
นะฮะตอนนี้ น้องนุกกำลังไปหาของอยู่นะครับ
อือฮึ
นะ ตอนนี้ FC เริ่มอมยิ้มมานะครับ
หลับตาก่อนนะคะ
อะไรอ่ะ
หลับตาก่อนนะหลับตาก่อนนะฮะ
หลับตาก่อนตอนนี้ช่องพี่ต้นอ้อคือพี่ต้นอ้อหลับตาอยู่นะคะ
ค่ะหลับตา
ครับ
น่าจะตื่นเต้นเนาะ
อยู่ค่ะ
อ่า
แป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม
อืมนับเนาะให้พี่อดิศรนับอ่ะ
นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งลืมตาครับผม
ลืมตา โอ้ยขอบคุณมาก
ได้เป็นช่อเลย
อืมขอบคุณมาก
ก็อันนี้เดี๋ยวให้พี่เขาอ่านไม่ต้องออกเสียงนะคะ
เออมาให้พี่เขาอ่านเพราะว่าเป็นโน้ตส่วนตัว
อ่ะให้เห็นแค่
เป็นโน้ตส่วนตัว เป็นโน้ตส่วนตัวนะฮะให้ดูบรรยากาศเอานะฮะ <laughs> ปลื้มปิ่มนะ
อันนี้คือขออนุญาตแบบเปิดเสียงที่เขาอวยพรให้มาได้ไหมคะ
ใน
พี่ดีสอนต้องเอามาใกล้ๆจะได้มีเสียง
อ้าวเหรอ จะได้ยินเสียงเหรอ
ของคลิปสั้น
อ๋อ
ขออนุญาตเปิดเสียงนะคะ
วันเกิดนะครับน้องต้นอ้อ ก็กับวันดีๆในวันนี้ของน้องต้นอ้อพี่ขออนุญาตอวยพรนะครับ ก็ ขอให้น้องต้นอ้อมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทำนะครับ ก็ ขอเป็นหนึ่งกำลังใจเล็กๆที่จะคอยให้กำลังใจ แล้วก็ยินดีกับทุกความสำเร็จของน้องในทุกย่างก้าวนะครับพี่เชื่อว่าไม่ใช่แค่พี่แต่ว่า FC ของน้องทุกคนก็
เห็นน้ำตาไม่ได้จะร้อง
อือ
ดีใจและ
ตาม
หือ
ยินดีกับทุกความสำเร็จของน้อง แล้วก็ทุกคนอยากเห็นน้องมีความสุขอยากเห็น น้องยิ้มได้หัวเราะได้ร้องเพลง อย่างมีความสุข ก็ทุกคนยินดีกับน้องและดีใจกับน้อง ก็ ขออนุญาตน้องต้นอ้อเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ อยากบอกน้องต้นอ้อว่า
ก็ต้องถือกล้องนะ
อ่า
ขออนุญาต
พี่ต้นอ้อ
ถือก็ไป
ตัวแทน FC ของน้องต้นอ้อด้วยนะครับว่า หวังว่าจะไม่ว่าพี่นะครับ
ขออนุญาต FC พี่ต้นอ้อนะคะ
พี่ขออนุญาต ปลื้มน้องต้นอ้อนะครับ คือ ไม่ใช่ว่าเพราะแค่ว่าน้องต้นอ้อสวยหรือน่ารักอันนั้นคือเป็นสิ่งที่ทุกคน ก็คิดไม่ต่างกันกับพี่อยู่แล้ว แต่ว่าที่พี่ปลื้มน้องเพราะว่า คือ น้องเป็นคนที่ ส่งต่อพลังบวกส่ง ความสุขให้กับทุกคน รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่ได้เห็นน้องเห็นในสิ่งต่างๆที่น้องทำ น้องต้นอ้อเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ แล้วก็ แววตาของน้องรอยยิ้มของน้อง ทุกอย่างมันจริงใจมันคือเราสัมผัสได้เรารู้สึกว่า น้องเป็นคนที่ เป็น entertainer คือ เป็นคนที่สร้างความสุขให้กับทุกคน และในวันนี้เป็นวันดีๆของน้องพี่เชื่อว่าทุกคน FC ของน้องต้นอ้อรวมถึงพี่ทุกคนก็อยากคืนความสุขให้กับน้องต้นอ้อเช่นกัน ทุกคนอยากเห็นน้องต้นอ้อมีความสุข ไม่ใช่เฉพาะแค่ในวันนี้
อือฮึ
รวมถึงในทุกๆวันอยากเห็นน้องต้นอ้อ ยิ้มได้หัวเราะได้ ทำทุกอย่างด้วยความ เรียกว่า happy ตลอดเวลาคือ ก็พี่ขอเป็นกำลังใจเล็กๆให้น้องต้นอ้อนะครับขอให้น้องต้นอ้อ สู้ๆกับทุกวันกับทุกเรื่องที่เจอพี่เชื่อว่าน้องต้นอ้อ จะทำได้ดีอย่างแน่นอนนะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ขอบคุณ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นิดนึงนิดนึง
อะ
นิดนึง
Happy birthday
To you
You
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday Happy birthday
มันไห้เราบอกคนเบาเนี่ย
<laughs>
ขอบคุณนะ
เอ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับ
ขอกอดแทนนะคะ
ตอนนี้เจ้าตัวกำลังดูอยู่นะฮะ นี่
นี่นะคะ
น้องนุกกอดแทนแล้วนะครับแอดนุพลนะฮะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่นพลมากนะคะ ต้นอ้อขอบคุณมาก
ก็มีอะไรอยากจะบอก PPFC ไหมคะ
อ่า
ทุกคนให้กำลังใจพี่อยู่
ต้นอ้อขอบคุณ ทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจต้นอ้อ ต้นอ้อได้รู้แล้ววันนี้ว่า สิ่งที่ต้นอ้อทำ ที่มันออกจากใจที่ต้นอ้ออยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม ต้นอ้อทำทุกคอนเทนต์ทุกคลิป
ไปเข้ากล้องด้วยกันสองคน
ต้นอ้อขออนุญาตบอกว่า ต้นอ้ออยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มจากใจจริงๆ คือต้นอ้อเข้าใจในความรู้สึกของคนที่มีความทุกข์ต้นอ้อก็เคยทุกข์ไม่ใช่ไม่เคยทุกข์ ต้นอ้อรู้ว่ามันอยู่กับเราแล้วมันทรมานขนาดไหนต้นอ้อเลยตั้งใจว่า ทุกคลิปทุกคอนเทนต์ที่ต้นอ้อทำอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม อยากให้ทุกคนลืมความทุกข์ถึงมันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆอาจจะ8นาทีอาจจะ10นาที แต่ต้นอ้ออยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มจริงๆแล้ววันนี้ต้นอ้อได้รู้แล้วว่า สิ่งที่เราส่งออกไป มันสะท้อนกลับเข้ามาหาเราอ่ะขอบคุณมากนะ
อันนี้คือพี่ต้นอ้อเพื่อนดีใจนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะ
ดีใจ
พี่เพื่อนดีใจกับสิ่งที่เพื่อนแบบ
ครับ
ทำออกไปแล้วมี
ทุกคนมีรอยยิ้ม
ทุกคนมีรอยยิ้มแล้วก็เห็นในสิ่งที่
อืม
พี่ต้นอ้อตั้งใจทำนะคะ
ใช่ ก็คือพูดง่ายเป็นคอนเทนต์ที่สนุกสนานแล้วก็ไม่เครียดโดยเฉพาะเสียงเพลงของต้นอ้อนะครับทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มทุกวัน
ใช่ค่ะ เราจะกล้าขอเสียงเพลงที่ได้เขาได้ไหมเนี่ย
<laughs> เอาไว้เย็นนี้เนาะ
<laughs> เอาไว้ตอนเย็น
ตอนเย็นนี้นะคะ
มื้อ ต้นอ้อชวนไปแล้วว่าไปกินข้าวกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวแทนนะครับ <laughs> แทน
ก็เชิญพี่ นะคะอดิศรด้วย พี่โนแทนพี่นพลเนาะโอเคค่ะ
คุณนพพลนะฮะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ
อ่ะ
ก็ ขอบคุณร้านดอกไม้ร้านนี้ด้วยนะคะร้าน
ก็ ครับ
ค่ะ
ครูหนอนนะคะร้านครู
คุณหนอนนะครับ
ค่
หนอน
สกลนครนะครับ
ะ
สกลนคร
ตอนที่ผมทำมันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับตอนสมัยของผมทำตอนเนี้ยก็คือโอ้โหแบบจัดสวยมาก
สวยมากค่ะขอบคุณ
สวยมาก
อืม
พี่อดิศรขอบคุณน้องนุกนะคะที่
ครับ เป็นตัวแทน
เป็นสะพานตัวแทนมาให้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
หวังว่าคงจะมีความสุขมากๆนะคะ
ครับ
มีความสุขมากค่ะ
พี่ต้นอ้อ
ครับ
มีความสุขมากค่ะเดี๋ยวเจอกันงานเลี้ยงเย็นนี้นะคะเดี๋ยวต้นอ้อก็จะแต่งตัวสวยๆเนาะให้ทุกคนได้ดูเนาะโอ้โห
ได้ โอเค ครับ <laughs> ขอบคุณนะคร
<laughs> ขอบคุณนะ
ไปแล้วค่ะ
ับ
คะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากนะ